มา เรามากินยำไข่ข้าวออนร็อกจากลำปลายมาศ ซื้อมาจากลำปลายมาศนะ ว่าจะบอกให้ใส่โฟม ใส่โฟมจะได้กินมากลางทาง แต่พ่อค้าดันใส่ถุง เลยไม่ได้กินเลย มาถึงขอนแก่นถึงจะได้กิน ดูสิ ยำไข่ข้าว จะแซ่บหรือจะบูด ซื้อมาตั้งแต่เช้า ลำปลายมาศ มาซิมกันเลย ว้าว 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 รสชาติหวานนำ เปรี้ยวหาไม่เจอ ยังไม่ผ่านออนล็อก หวานโดดเลย หวานอย่างเดียว แต่ถ้ามีมะนาวใส่ ได้เลย ส่งขึ้น ต้องปรับสูตรด่วน สุด ไม่อูมามิ